เฮ้ยในที่สุดลุงนี้ก็เอาเบ็ดมาขายทุกคนนะครับและสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะได้เบ็ดนะครับผมในระดับ mythic ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะราคาหนึ่งหมื่นเอ๊ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนั่นเองนะครับนะก็เป็นเบ็ดฟาร์มเงินที่ดีที่สุดนะครับผมนะฮะเห็นเขาบอกกันอย่างนี้นะครับผมนะก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวจะมาลองกันนะครับผมนะหลังจากคลิปนี้คือผมพยายามหาแบบนานมากๆนะครับแม่งไม่มาสักทีลุงแม่งไม่เอามาขายนะนี่ครับผมนะมัน lure speed ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ luck สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะแล้วก็รับน้ำหนักได้ สองพัน กิโลนะครับผมนะอ๋อแต่นี่ไงนี่ไงมันได้ทอนนะครับผมนะฮะมีโอกาสเท่าไหร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปลาปลามันจะเป็น rainbow นะหรือว่าสีรุ้งนั่นเองนะครับผมนะซึ่งไอปลาสีรุ้งเนี่ยน่าจะขายได้แพงขึ้นนะครับผมนะฮะก็โอเคซึ่งตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ สามพัน แล้วนะครับผมนะก็หลังจากที่ผมซื้อ เบ็ดอ่า mythic ไปนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาลองฟาร์มเงินกันดีกว่านะครับผมนะในคลิปนี้นะครับผมนะว่ามันจะได้เงินดีจริงหรือเปล่านะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบไป ฟาร์มเกาะที่เขาบอกนะฮะผมดูใน YouTube มาแล้วแหละเอาจริงป่ะนะครับผมนะเขาบอกว่าไปเกาะโจรสลัดนะครับนะมันจะมีโอกาสตกได้ปลา mythic นะครับซึ่งปลา mythic เนี่ยคือมันจะขายได้แพงขึ้นนั่นเองนะครับผมนะนี้โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปเกาะโจรสลัดก่อนละกัน เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอ่ะ เฮ้ยบอทเหรอ น่าเป็นพวกแบบร้านค้านะครับที่แบบปั๊มไอดีไก่มาแล้วก็มาขายไอดีนะครับผมนะไอ้เชี่ยมันเฮ้ยมันทำตก auto ยังไงวะทุกคน โปเหรอ อุ้ยเฮีย อุ้ยมันตกแบบรัวๆเลยทุกคนโปเหรอวะ เฮ้ยลุงนะแม่งโดนน้ำท่วมจะตายแล้วโอเคไม่เป็นไรนะเอาว่าผมจะตกเป็นเพื่อนโปก็แล้วกันนะครับผมเนี่ยโอเคซึ่งเดี๋ยวผมจะฟาร์มเงินดูนะครับผมนะว่ามันจะได้เยอะแค่ไหนนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวขอลองตกดูซิ นะเช็คเช็ค เขย่าครับผม โอเคเขย่าเขย่า โอ้โหแม่งแหลกจัดเลยอะคือฝนตกด้วยปะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าแหลกเพราะฝนหรือแหลกเพราะโปรเนี่ยไม่รู้ว่าโปรหรือเปล่านะใครรู้คอมเมนต์มาดิ โอ้เดี๋ยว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  อืมควบคุม ง่าย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเจน โอเคนะครับผมนะโอ้โหตัวสิบสองโลนะครับผมนะกระจอกจังวะไม่เห็นติด rainbow เลยมันติด mythic ยังไงวะผมอยากจะรู้ว่ะ เอ้ยไม่ติด rainbow อะ rainbow แบบสีรุ้งอะ มันน่าจะขายได้แพงขึ้นนะครับผมนะนี่ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยปลาสีเขียวอ่ะ มีคนกดนิวเคลียร์เหรอ ไหนลองดิผมจะได้ปะ น่ามีคนกดนิวเคลียร์น่าจะเป็นร้านปั๊มนั่นแหละนะครับนะผมว่านะ ดูดิ เอาเลย กูช่วงชิงเอาโอกาสได้แหละ <laughs> เห็นว่านิวเคลียร์มันจะเขาเรียกอะไรได้ตังค์เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับผมนะนี่ไงผมอ่านิวเคลียร์จริงด้วยทุกคนนะได้เป็นกล่อง อะไรมาสักอย่างนะครับผมนะเป็นกล่องนิวเคลียร์นะครับผมนะนี่เออก็เฮ้ยผมว่าผมรีบฟาร์มเลยดีกว่านะครับผมนะเพราะว่านิวเคลียร์มันขายปลาได้แพงขึ้นด้วยนะฮะนี่เห็นป่ะเออนิวเคลียร์จริงนะครับผมนี่เดี๋ยวเก็บไว้ขายนะครับผมเนาะเออโอ้โห โอ้ยสวยนี่ไงปลานิวเคลียร์จริงนะครับผมนะเขียวเลยนะครับผมนะนี่โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนผมฟาร์มเสร็จเลยก็แล้วกันนะทุกคน เออเพราะว่าผมน่าจะอยู่ตรงนี้ยาวนะเพราะว่านิวเคลียร์มันแบบต้องรีบกอบกวยผมบอกไว้เลย โอเคนะครับนะตอนนี้ผมก็ฟาร์มเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะคือก่อนหน้านั้นนะผมขายไปแล้วด้วยนะครับผมได้ตังค์มาเป็นแสนนะครับผมนะแล้วผมก็ฟาร์มมาอีกนะน่าจะนานมากๆเลยนะครับผมนะเพราะร้านมันแบบกดแบบเยอะมากนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำไมมันนานขนาดนี้ทุกคนโอเคผมกดขายละอู้ได้มาอีกแสนหนึ่งทุกคนดูดิ เชี่ย โอ้รวยจัดนะครับผมนะอันนี้ผมไม่รู้เลยปลาปลาติด rainbow เป็นยังไงฮะอันนี้แม่งมีแต่ตัวสีเขียวเลยทุกคนเพราะว่ามีแต่ mythic ฮะเอ้ยไม่มีแต่นิวเคลียร์ครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมก็จะ ขายปลานะตัวที่อยู่ในคลังกันแล้วกันเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ดีกว่าปลาตัวเล็กมันจะได้กี่บาทวะผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าราคามันจะแพงขึ้นขนาดไหนนะอันนี้เออ ลองขายดูสิโหตัวละสามพันห้าเลยเหรอ เชี่ยโคตรแพง โอเคขายรัวๆผมโหตัวนี้ตัวละสามพันห้าฮะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ enchant นะผมยังไม่รู้ระบบเกี่ยวกับ enchant เลยใครรู้คอมเมนต์มาทีนะครับอุ้ยอุ้ย โอ้ปลานี่โอ้ตัวนี้ห้าพันสี่เชี่ย เชี่ยโคตรแพงทุกคน ตัวห้าพันสี่เลย ทำเล่นไป แล้วตัวเนี้ยตัวนี้หนักยี่สิบเอ็ดโลฮะเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็น enchant ทุกคน enchant สีเขียวไม่รู้ดีหรือเปล่าฮะขายตัวนี้มา ตัวนี้ตัวสี่พันนะครับผมนะโอ้โหแม่งโอ้ยนิวเคลียร์แม่งแพงจัดเลยทุกคน เอ้ราคามันมันดีดขึ้นขนาดนี้เลยเหรอวะนิวเคลียร์ ดูดิ เนี่ยตัวสี่พันนะครับผมดูดิ ผมขายรัวๆเลย เนี่ยผมตกจนผมเวลจะลอยแล้วทุกคนเลยเวลเก้าเจ็ดอะผมอะ ตัวนี้ตัวสองพันเก้าฮะ ไม่รู้ตัวอะไรเอารีบขายเลยนะโกรฟิตนะครับผมปลาทองฮะอันนี้ พอ <laughs> มีแต่สีเขียวดูไม่ออก ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้สี่พันแปดนะครับผมนะฮะโอ้โห อู้ฟู่เลยร่ำรวยเงินทองผมบอกว่าเลยเฮ้ยอันนี้อะไรไม้เลยไม่รู้ว่าผมไฟฟ้ามาได้จากเกาะสโนว์อะ ใครรู้คอมเมนต์มาทีเก็บไว้ก่อนนะฮะตัวนี้ตัวสามพันสองนะครับผมนะอันนี้ถือว่าแพงอยู่นะก็คือตัวแบบหลักสองสามพันทั้งนั้นเลยฮะตัวนี้แพงสุดเท่าที่เห็นก็มาเนี่ยตัวห้าพันโอ้ ตัวหกพันสอง เฮ้ย อุ้ยมันมีหลายตัวด้วยสามตัว โอ้โหตัวเนี้ยตัวนี้สี่พันสามฮะ อู้ฟู่เลยทุกคนอู้ฟู่ เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันแพงเพราะว่าเบ็ด mythic หรือเปล่านะครับผมนะฮะหรือว่ามันแพงเพราะนิวเคลียร์อยู่แล้วอันนี้ใครคอมเมนต์มาทีใครรู้ฮะ ตัวสองพันเจ็ดนะตัวนี้ ตัวนี้เท่าไหร่ ห้าพันเก้าโอ้โห จุกจุกอะผมบอกเลยร่ำรวยฮะร่ำรวยเงินทองห้าพันเจ็ดนะตัวนี้ ตัวนี้หกพันห้าโอ้โห เฮ้ย อ๋อไม่ได้กด หกพันห้าทุกคนมีสามตัว โห ร่ำรวยเงินทองฮะสี่พันหกนะตัวนี้ ตัวนี้โหเฮียตัวนี้ตัวใหญ่ เชี่ย ทุกคนก็ได้กี่บาทฮะตัวนี้ขายเลย หมื่นสี่ โอ้โห ร่ำรวยจริงๆฮะผมบอกไว้เลย อันนี้อันนี้ไม่ได้มีอะไรฮะน่าจะหมดแล้วนะครับนิวเคลียร์ฮะเหลือแต่นิวเคลียร์ enchant นะก็คงไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วแผนที่ เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะแผนที่อันนี้ โอเคฮะตอนนี้หูตามผมมีสามแสนเก้านะทุกคนเฮียโอ้โหเหลือนิดเดียวจะสี่แสนแล้วผมว่าผมไปตกปลาเพิ่มให้เป็นสี่แสนเลยดีกว่าฮะ โอ้ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะเฮียแม่งตัวอย่างดื้อเอาปลา mythic โอ้โหผมกว่าจะตกได้ แม่งดิ้นชิบหายเลยตัวนี้ โอเคฮะขายดีกว่านะครับโอ้โห mythic มันเป็นสีแบบนี้นี่เองนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า mythic ขายได้เท่าไหร่นะครับผมนะเปรียบเทียบกับตัวนิวเคลียร์นะครับผมนะว่ามันราคาขนาดไหน mythic mythic เท่าไหร่ เดี๋ยวดูดิโอ้ mythic พันสี่โอ้โห เฮีย mythic แม่งแบบสู้สู้แบบ นิวเคลียร์ไม่ได้เลยทุกคนนิวเคลียร์แบบว่าขั้นต่ำก็สามพันไอ้สองพันแล้ววะ โอ้ mythic นี่แม่งตกอย่างยากเลยนะครับผมเนี่ยแล้วก็ได้แค่พันสี่ โอ้โห โอเคนะเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะสำหรับเบ็ด mythic นะครับผมนะฮะเปิดมาก็โชคดีเลยนะครับนะเจอพวกอ่าโปรหรือว่าโปรหรือว่าร้านปั๊มอะไรสักอย่างนะกดแบบนิวเคลียร์รัวๆนะผมก็ใช้จังหวะนั้นแบบฟาร์มนะครับผมนะอันนี้โอเคนะเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะดูดิมันยังฟาร์มกันอยู่เลยฮะแต่ว่ามันไม่ได้กดนิวเคลียร์แล้วเว้ยทุกคน โอ้เสียดายฮะถ้ากดนิวเคลียร์ผมฟาร์มยาวเลยฮะตรงนี้นะเอาจริงก็ฟาร์มยาวได้นะตรงนี้ก็มีโอกาสตกได้ mythic เหมือนกันนะครับผมนะ mythic แล้วก็ rainbow เงี้ยโอ้โห อูฟูฮะแต่ว่าผมยังไงก็สู้นิวเคลียร์ไม่ได้ป่ะนะเพราะว่าติดละนิวเคลียร์เป็นตัวแพงจัดเลยครับผมนะมีตังสี่แสนนะดูดิคือแบบ โอ้โห โอเค bye ผม